ซึ่งข่าวแรกในวันนี้นะครับผู้ชมครับเราจะไปติดตามอีกหนึ่งภารกิจของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 ครับ นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลาโดยมีนายมามะซูฟิอารงผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูบุคลากรและนักเรียนร่วมต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวว่าพิธีมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้เป็นการสืบสานพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่มุ่งช่วยเหลือและพัฒนาเยาวชนที่ได้โอกาสทางการศึกษาให้เข้าถึงการเรียนรู้ที่มีคุณภาพพร้อมทั้งส่งเสริมคุณธรรมและทักษะที่จำเป็นในการใช้ชีวิต ในนามของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดยะลาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนให้การสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนมาโดยตลอดนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมามูลนิธิได้มอบอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัยเช่นจากปักเครื่องปักจักรนะครับคอมพิวเตอร์เครื่องพิมพ์3มิติและเครื่องตัดสติกเกอร์เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนให้กับนักเรียนต่อไปครับ